ตำกินเนาะมื้อนี้
ตำซั่วจ้าตำหุ่งได้บักหุ่งเฮิมมามื้อเนี่ย
ฮะ โอ้ยหมูเฮิมบ่
จ้าบักหุ่งเฮิม
คืออีบานเนาะหมูเฮิม
อะหวานบ่ใส่น้ำตาลหลายมื้อเนี่ยเพราะว่ามันนั่นแหละเอาเผ็ดไหม
เอาพอดี
พอดีจ้า
ใส่ข้าวปุ้นน้ำมันผมของนุ่มเส้นครับ อันนี้เองนะไอ้
ไอ้ผักกันจอง
ผักกาดจองครับผม ผักเกษตรก็มีครับผม เดี๋ยวรู้ทีหลังครับ
เดี๋ยวลงทีหลังใส่นี่ไปก่อนมะเขือเทศใส่หลายๆจ้ะมะเขือเทศมากิน
มื้อนี้เมนู ส้มตำครับผม ไม่นอกตำไอ้ตำขนมเส้นครับผมใส่ ใส่รวมเหรอครับ
หุ่งเฮิมมื้อนี้ เดี๋ยว ตำมันเนี่ยมัน น้ำออกผงเหลืองก่อน
กินกับไก่ครับผมไก่ทอดครับ
ใส่ปลาร้าลงไปจ้ะใส่หลายๆ
ใส่หลายแซ่บหลาย
<laughs> เอาเอานัวๆเลย
สู่ปลาร้าบ้านเขาไม่ได้หรอกปลาร้าไอ้เป็นตัว สีกินนะสีกินนะ
เอาตัวใส่เนาะ
แมน แต่สมือหายากเด้
โอ้ยถ้าใส่ปลาร้าไอ้เป็นตัวนี่เข้ากันเลยเด้พี่พูดล่ะ มีอันบะเขืออันนี้ไหมบะเขือเหลืองแม่นไหม เหลือง
น้ำมีน้ำบ่เนี่ย
มีอะไร นี่ใส่บ่
เอาฝานเลย
ผ่านใส่อีกหน่อยเนาะ
ใส่เบิดละสามหน่วยนะ
โอ้ กินกับบ่ เขือเหลืองบ้าน
เขียยังกับเขีย
เขือคืนพลอย คืนพลอย
มันเขาเอิ้นบ่เขียยังกับเขียขึ้น
แม่นเขือคืนพลอยอันนี้
ในอันตรายเลยครับผม
<laughs> ก้อยกินกับอัน ก้อยกินกับป่นแซ่บเด้เนี่ย
ในนี่ต้องระวังครับเดี๋ยวติดติดน้ำไอ้ยังก็
แซ่บ ปลาใส่หน่อยหนึ่งได้เพื่อ
เค็มเด้อ
บ่เค็ม ใส่เลย นี่จ้าเดี๋ยวจะให้เบิ่งเครื่อง
มาเลยจับให้มานี่
เออจับให้หน่อย
เอา ใส่เลยใส่เลย ช่วยกันครับผม
<laughs> เดี๋ยวตำก่อน ใส่ทีละอย่าง อืมเดี๋ยวซิมก่อนจ้ะ
จับบ่
แซ่บ
เอาใส่ไปเลยคือว่าใส่เบิดเลย
เผ็ดมากเลยอ่ะ
บ่หุงไหมใส่ไปเลยอืมเสียดายมัน
ใส่ไปเลยบ่ อืมเผ็ดไหมพี่
ใส่ไปเลย
เผ็ดแต่ว่าอร่อยมาก
บ่เผ็ดดอก
เอาปะ
หมูยอมันใส่อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ที่หลังหมูยอเพราะว่า
บ่อืมสุกไปเนี่ย
เวลาเขาตำมันกินเละ
อืม
สุกแล้วลวกแล้ว อืมเอามาใส่ขนมจีนนิดนึงจ้าว่าขนมจีนเส้นสด
โอเคใส่
หนึ่งพอเดี๋ยวเขากินกับอ่ะ
อันหนึ่งพอ
แล้วก็หมูยอลงไปเลยจ้า หมูยอ
หมูยอเอฟแสบครับผม
<laughs>
ไม่ใช่เบิร์ดได้ไหม
โอเคไปกินกับ ใส่เลยอ่ะใส่มาเลย <laughs> อุ้ยโคกไงเลยแบบนี้
ทั่วใช้หลังเนาะ
ถั่วโรยเอา
ไม่ได้
ชิมนะ ไม่หวานอ่ะ
อืม
เอา
แซ่บไปเลย
เหรอพอแล้วเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
เราบ่ใส่น้ำตาลหลายเพราะว่ามันเป็นของเพิ่ม มาจ้า
กิน กินเข้มหลายกับปืนหรอกครับผมปวดหลัง
<laughs>
<laughs> เอาใส่จานนะครับผม
จ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่งค่ะเบิ่งเด้อ
เอา
จับดีๆนะ <laughs>
อืม เดี๋ยวเสียบแสบผม จานอร่อยนะครับผมเนี่ยครับสั่งนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่อีกก่อน <laughs> ตำหมูยอ ใส่ขนมจีน เอาอันนั่นโรยบัด
เอามาลุยเลย
ใบไอ้ยังก่อนผักเกษตร
เอาลุยเลย
พอจ้ะ นี่อุ้ย
อืม
ไอ้นี่ใบไถ่กินกับ ไปจ้าไปกินน้ำกัน
นี่ครับผม มานะครับผมกินน้ำกันครับ
<laughs>
ไอ้
ซิม